สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้เด้อจ้ะ ได้หน่อไม้มา อันนี้หน่อไม้ แหนงหน่อไม้ แล้วก็ผักกระแยงนำเด้อจ้ะ ผักกระแยงสดๆเลย อันนี้ 4 เหรียญเลยนะนี่ ผักกระแยง แกงกินแซ่บๆเลย แต่ว่าลืมซื้อไอ้นั่นมา ลืมซื้อย่านางมา แกงแบบนี้แหละ แกงธรรมดานี่แหละ แกงโดดๆนี่แหละ เนาะ จ้ะ เราไปแกงกันเลย นี่ ตอนนี้อยากกินแนวใด อยากกินหั่น อยากกินสับซอยแบบใดก็เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสิหั่นก่อนเด้อ ได้ขนาดนี้ ใส่ในหม้อไป อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็แบบนี้อ่ะ เฮ็ดกินเองเนาะ เฮาบ่เฮ็ดขายเนาะ ถ้ากินบ่ได้ก็เฮ็ดเอา หม่องใดมันสิแซ่บ ตำพริกแกง ใส่หน่อไม้ กระเทียม หัวหอม พริก ตำปะโลกเปลก ตำบ่ต้องให้แหลก ตำเร่งรีบ นี่พอละ กำลังเลยนะ นี่ก็สิแกงใส่เห็ด อันนี้เห็ดไมตาเกะ เห็ดแม่ไก่ อันนี้เป็นเห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดตะไคร้ หอมหอม เห็ดดิน เห็ดตะไคร้ เฮาสิใส่นี่เลย ผสมกันไปเลย ก็สิตักพริกใส่ได้บัดนี้ นี่ เสียดายอย่างเดียว บ่มีน้ำยานาง นี่ ผักกระแยงก็มีแล้ว ไปแกงกัน เสียดายเนาะ น้ำยานาง รอให้มันเดือด นี่เราก็ใส่ปลาร้าลงไป ตามด้วยชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย เดือดเข้า เดือดได้ที่ละ วันนี้ก็สิมาซิมเบิ่ง อ๋อ ยังบ่ทันได้ใส่ไอ้ผักกระแยง เดี๋ยวเอาผักกระแยงมาใส่ มาซิมกัน ใส่พริกตั้งหลายบ่ค่อยเผ็ดเลย แซ่บละ จะไปใส่ผักกระแยง ใส่น้ำแป้งจักหน่อย เดือดจักหน่อยแล้วก็สิใส่ผักกระแยง ตอนนี้ก็ใส่ผักกระแยงลงไปเลย แซ่บเด้อจ้า แซ่บเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า ปิดไฟ นี่ หอม แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง หอมห่วยๆเลย หอมผักกระแยงจ้า เฮ็ดจ้า เฮ็ด อยากอิหยังเฮ็ดกินเอา อยากอิหยังเฮ็ดกินโลด ตายแล้วบ่ได้กินดอก นี่จ้า แซ่บ ไปจ้ะ ไปกินกับข้าว มา เนี่ย ฉัน กับข้าวฉันคือแกงหน่อไม้ บ่มีย่านางก็บ่เป็นหยัง มา แซ่บจ้ะ มาพี่น้อง นี่ เห็ดดินจ้ะ ผักกระแยง แกงเห็ดดิน ใส่ แซ่บ แกงใหม่ๆ ฮ้อนๆ แซ่บ มันยังกรอบอยู่ กรอบเหมือนของสดๆ เลย กรอบเหมือนเห็ดสดเลย สามีนั่งกินข้าว เสียงสูดสาดสูดสาดเผ็ด ร้อน แค่นี้ก่อนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ